จากตัวอย่างเกม Resident Evil Requiem และ demo ที่เปิดให้เล่น หลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนกับเราว่า เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกันแน่ และยุคของ gameplay ที่เราจะได้เล่นกันนั้น มันคือยุคไหนกัน รวมถึงสถานที่เกิดเหตุทั้งหมดมันคือที่ไหน ตัวอย่างแรกที่เราเห็นกันก็คือ Grace Ashcroft ซึ่งปรากฏตัวในฐานะเจ้าหน้าที่ FBI จากท่าทางและบุคลิกที่ยังดูเก้ๆกังๆ รวมถึงอาการประหม่าตอนหัวหน้าเดินเข้ามาหา พอจะทำให้เราเดาออกว่าเธอน่าจะเป็นเพียง FBI ฝึกหัด หรือเจ้าหน้าที่ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนัก ใน trailer จะมีการเล่าย้อนอดีตให้เห็นภาพของเกรซในช่วงที่เธอยังอยู่กับแม่ ซึ่งน่าจะเป็นช่วงที่เธอยังเรียนอยู่ เพราะทรงผมของเธอนั้นดูสั้นกว่าตอนปัจจุบัน จากนั้นเราจะเห็นฉากที่เธอได้รับสายโทรศัพท์จากชายแปลกหน้าที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก่อนที่ไฟในห้องจะดับลงทันที และอลิซาแม่ของเกรซก็พูดขึ้นมาว่าพวกเขากำลังมา อลิซารีบพาเกรซออกจากห้องพัก ซึ่งดูเหมือนจะเป็นอพาร์ตเมนต์ ซึ่งเกรซเองก็วิ่งตามไปด้วยความตกใจ และไม่รู้เลยว่ากำลังเกิดอะไรขึ้น หลังจากนั้นทั้งสองก็ได้พบกับชายคนหนึ่ง ซึ่งน่าจะเป็นเจ้าของอพาร์ตเมนต์ เขาถือไฟฉายและเข้ามาพูดคุยกับพวกเธอ แต่ในระหว่างที่ทั้งสามกำลังสนทนากัน ก็มีชายลึกลับในชุดคลุม hood ดำปรากฏตัวขึ้น เขาได้สังหารชายผมขาวคนนั้นอย่างเหี้ยมโหด สองแม่ลูกจึงต้องวิ่งหนีเอาตัวรอดอย่างสุดกำลัง แต่สุดท้ายก็จนมุม และอลิซาก็ถูกสังหารลงต่อหน้าต่อตาเกรซ ตัดภาพมาที่อีก trailer หนึ่ง เราเห็นเกรซกำลังถูกมัดติดอยู่กับเตียงที่ถูกห้อยหัวลงมา และกำลังถูกเจาะเก็บเลือด โดยในโถเก็บเลือดนั้น เป็นอุปกรณ์เก็บเลือดแบบเก่า ในยุคก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1 ซึ่งยังถูกใช้เรื่อยๆจนมาถึงสงครามโลกครั้งที่ 2 ก่อนที่ในยุคต่อมาจะมีการเปลี่ยนมาใช้ถุงพลาสติกเก็บเลือดแบบที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เหตุผลที่เราต้องพูดถึงอุปกรณ์เก็บเลือดยุคเก่า นั่นก็เป็นเพราะว่ามันเป็นเบาะแสสำคัญ ที่อาจจะบอกเราว่าช่วงเวลาของ gameplay ที่เรากำลังเล่นอยู่นั้น เป็นยุคปัจจุบันจริงหรือไม่ หรือว่าเราได้ย้อนอดีตกลับไปในช่วงก่อนสงครามโลกแล้วกันแน่ หลังจากนั้นเกรซก็พยายามดิ้นจนหลุดออกมาจากเตียงที่ถูกห้อยหัวไว้ เมื่อหลุดได้แล้วเธอบ่นกับตัวเองว่าพวกมันทำอะไรกับฉันกันแน่ พร้อมอาการปวดหัวรุนแรงที่เหมือนกำลังทรมานจากผลข้างเคียงบางอย่าง เมื่อเราควบคุมตัวละครใน gameplay เกรซเดินไปเจอเอกสารหนึ่งที่บันทึกอยู่ เขียนว่าสถานะผู้ป่วย ซึ่งมีข้อความดังนี้ 4 ทุ่ม 3 นาที เริ่มเจาะเก็บเลือด 4 ทุ่ม 5 นาที ตรวจชีพจร ยังไม่พบความผิดปกติ 4 ทุ่ม 11 นาที ฉีดเด็กซาฟิล และ 4 ทุ่ม 18 นาที ทุกอย่างยังคงที่ และพร้อมสำหรับการทดลองถัดไป โดยคำว่าเด็กซาฟิลซึ่งเราจะเห็นในเอกสารว่าเป็นเด็กซิฟิลแต่ถ้าแปลจากภาษาญี่ปุ่นที่เป็นต้นฉบับของเกม คิดว่ามันน่าจะเขียนคำว่าเด็กซ่ามากกว่า แล้วก็น่าจะเป็นชื่อทางการค้าของเด็กซ่าเมทาโซน ซึ่งคือยาสเตียรอยด์ที่ใช้ลดการอักเสบ และสำคัญที่สุดคือมันสามารถผ่านเข้าสู่blood brain barrier ได้ และผ่านได้ดีกว่ายาลดอักเสบชนิดอื่น ซึ่งมันก็ทำให้เราคิดว่าเกรซอาจจะถูกฉีดไวรัสบางอย่าง หรือถูกทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับร่างกาย จึงต้องใช้ยาเพื่อลดการอักเสบของระบบประสาท โดยเฉพาะสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะเป้าหมายหลักของเชื้อไวรัสในซีรีส์ Resident Evil ในหัวกระดาษของเอกสารนั้น ยังมีคำว่า Chronic Care Center ซึ่งเราสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นศูนย์ดูแลผู้ป่วยโรคเรื้อรัง หรืออาจจะเป็นที่พักพิงสำหรับผู้ป่วยระยะยาว แต่ในอีกมุมหนึ่งมันอาจจะเป็นเพียงชื่อบังหน้าของสถานที่ทดลองบางอย่าง เมื่อเกรซเดินสำรวจรอบๆห้อง เราจะเห็นเครื่องมือตรวจวัดชีพจร และเครื่องตรวจคลื่นบางอย่าง ที่ดูเหมือนน่าจะเป็น EEG หรือเครื่องตรวจคลื่นสมอง มากกว่าจะเป็นเครื่อง ECG หรือเครื่องตรวจคลื่นหัวใจนะ เพราะสัญญาณที่ปรากฏไม่มีรูปแบบของการเต้นหัวใจ แถมยังมีเพียง2แถวของสัญญาณ จากนั้นเมื่อสำรวจรอบๆห้อง ยังพบว่ามีอุปกรณ์การแพทย์ เช่นสำลี ยา และขวดยาเรียงกันอยู่บนชั้น จากหลักฐานทั้งหมดนี้ เราคิดว่าห้องที่เกรซอยู่ น่าจะเป็นห้องตรวจคลื่นสมอง หรือเป็นห้องที่ใช้บันทึกผลการทดลองของร่างกายเธอเอง และที่สำคัญก็คือ การที่มีการฉีดยาเด็กซ่าเมทาโซน ร่วมกับการที่เราเห็นเครื่อง EEG อยู่นั้น มันยิ่งทำให้เราสงสัยว่าการทดลองนี้มันน่าจะเกี่ยวข้องกับสมองโดยตรง และเป็นการทดลองว่าเกรซจะสามารถทนต่อการกลายร่างได้มากแค่ไหน โดยไม่สูญเสียสติ เมื่อเดินต่อไปจะเห็นว่าสถาปัตยกรรมของสถานที่นี้เป็นแบบ Victorian Era คือยุคก่อนสงครามโลก ซึ่งก้ำกึ่งระหว่างความหรูหราแบบวิจิตรศิลป์และความเย็นเยียบของอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์ตามแบบโรงพยาบาลยุคยุโรปโบราณ บนทางเดินมีป้ายเขียนคำว่า Notice to Visiting ซึ่งน่าจะแปลว่าประกาศสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมผู้ป่วย ใน gameplay เกรซเดินเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่มีเตียงเดียว การตกแต่งภายในดูเหมือนเป็นห้องผู้ป่วยพิเศษมากกว่าจะเป็นห้องรวม และเมื่อเดินต่อไปอีกจะพบกับห้องที่มีชื่อว่าห้อง Prep Room ที่มีป้ายเตือนห้ามผู้ป่วยเข้า ซึ่งยิ่งยืนยันได้ว่าที่นี่คือโรงพยาบาล หรือศูนย์พักฟื้นผู้ป่วยเรื้อรังจริงๆ แต่ในอีกมุมนึงมันอาจจะเป็นโรงงานทดลองชีวภาพที่ใช้คำว่าเรื้อรังบังหน้า เพื่อปกปิดสิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั่นก็คือการรักษาโรคที่ไม่มีวันหาย ในห้อง Prep Room มีอุปกรณ์ทางการแพทย์หลายอย่างทั้งสำลีขวดยา บรรจุภัณฑ์ที่หลากหลาย หลังจากนั้นเราจะเดินเข้าไปพบกับสัตว์ประหลาดตัวแรก และเกรซก็ต้องวิ่งหนีเข้าไปในห้องห้องหนึ่งที่ดูเหมือนจะมีไมโครโฟนสำหรับประกาศ ซึ่งเราก็คาดเดาว่าน่าจะเป็นห้องประชาสัมพันธ์ของโรงพยาบาล เมื่อเกรซเข้าไปในห้อง เราจะเห็นรถเข็นพยาบาลและอุปกรณ์ฉุกเฉิน ซึ่งบนรถเข็นนั้นจะมีเครื่องมอนิเตอร์สัญญาณชีพและมีถังออกซิเจน จริงๆแล้วใน demo เกมมันจะเป็นภาพที่มืดมากๆ แต่พอเราเอาภาพมาปรับ brightness และ contrast เราจะเห็นว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องมอนิเตอร์สัญญาณชีพและถังออกซิเจน ซึ่งก็ยิ่งยืนยันได้อีกว่าที่นี่น่าจะเป็นโรงพยาบาลจริงๆ ในตอนท้ายของ demo เกรซวิ่งกลับมาที่ห้องเดิมที่เธอถูกมัดไว้ตอนต้นเกม สัตว์ประหลาดที่ตามมาไม่สามารถเข้าห้องนั้นได้ เหมือนมีบางอย่างกั้นไว้ อาจจะเป็นไอหรือสารบางอย่าง หรืออาจจะเป็นแสงสว่างที่มันกลัว ซึ่งในตอนนี้เรายังไม่สามารถยืนยันได้แน่ชัดว่ามันคืออะไร แต่ในฉากสุดท้ายของ demo เราจะเห็นชัดเจนว่าเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยกลัวแสงจริงๆ มันไม่กล้าเข้ามาในเขตที่มีแสงสว่าง ถึงแม้จะเป็นคนละห้องกับห้องแรกก็ตาม ดังนั้นเราจึงให้น้ำหนักไปที่แสงมากกว่าทฤษฎีเรื่องสารเคมีหรือไอพิษในห้องนะ เมื่อย้อนกลับไปดู trailer อื่นๆ จะพบว่ามีฉากที่ปรากฏคำว่า isolation ward ซึ่งหมายถึงห้องผู้ป่วยติดเชื้อ และในฉากเดียวกันนั้น ก็ยังมีภาพของ monster หลายตัว ตัวแรกก็คือจะเป็นหญิงชุดขาวผมขาว ที่เดินอย่างไร้ชีวิตชีวา ลักษณะจะคล้ายกับซอมบี้เลย จากเสื้อผ้าที่เขาสวมอยู่ เราคิดว่านั่นน่าจะเป็นชุดของคนไข้ยุค 1920 ถึง 1950 ซึ่งก็ตรงกับสถาปัตยกรรมของโรงพยาบาลที่เราเห็นกัน และตรงกับชุดอุปกรณ์เก็บเลือดที่เรากำลังสงสัยอยู่ ตัวถัดมานั่นก็คือหญิงชุดดำที่แต่งกายเหมือนแม่บ้านหรือ maid ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นผู้ป่วยที่ติดเชื้อและเสียสติไปแล้ว ส่วน monster หลักที่ไล่ล่าเราตลอดใน demo ก็มีลักษณะคล้ายกับคนไข้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้ทำให้เรารู้สึกว่าเหตุการณ์ในภาคนี้มันน่าจะเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลในยุคเก่า แล้วเป้าหมายของผู้เล่นก็คือหาทางออกจากสถานที่นี้ ในบางฉากของ trailer ยังให้เราเห็นถึงสัญลักษณ์ของ Umbrella Corporation ปรากฏขึ้นมา ซึ่งเมื่อพิจารณาร่วมกับยุคสมัยของโรงพยาบาลนั้น ก็ยิ่งตอกย้ำแนวคิดที่ว่าเราอาจจะกำลังย้อนกลับไปดูจุดเริ่มต้นของ Umbrella และเห็นการทดลองลับในยุคก่อนสงครามโลก ที่อาจจะเป็นรากฐานของการสร้างอาวุธชีวภาพในเวลาต่อมา นอกจากนี้ยังมีอีกฉากหนึ่งที่ชี้ให้เห็นว่ายุคของ trailer แรกเป็นช่วงเวลาของ Raccoon City ที่ถูกล้างบางด้วยระเบิดไปแล้ว ซึ่งหมายความว่าเกรซน่าจะมีชีวิตอยู่ในช่วงปี 2037 ซึ่งก็ประมาณจากอายุของแม่เธอ ดังนั้นหากเรากำลังเล่นเกรซในช่วงที่ย้อนอดีตกลับมายุคโบราณ จึงมีความเป็นไปได้นะว่าเธออาจจะไม่ได้ย้อนเวลากลับมาจริงๆ แต่ถูกทำให้อยู่ในห้วงของความทรงจำหรือ Memory World ซึ่งเป็นแนวคิดเดียวกันกับที่เราเห็นใน DLC Shadow of Rose ซึ่ง Rose ก็อยู่ในช่วงเวลาปี 2036 ซึ่งมันก็ใกล้เคียงกันกับช่วงที่เกรซน่าจะมีชีวิตอยู่ โดยที่โรสวินเทอร์ก็ถูกพาเข้าสู่โลกแห่งความทรงจำของไมกับไมซีเช่นกัน แต่เพียงในกรณีของเกรซอาจจะไม่ได้เป็นพลังเหนือธรรมชาติแบบโรส แต่เป็นผลจากการทดลองหรือยาบางอย่างในช่วงเวลาเดียวกัน ที่พัฒนาโดยอัมเบร่าในยุคอนาคต ซึ่งพาเธอเข้าสู่ความทรงจำของโลกยุคก่อนสงคราม เพื่อค้นหาความลับบางอย่างที่ถูกปิดตายมานาน และสุดท้ายนี้เราก็คงต้องรอดูกันต่อว่า แท้จริงแล้ว Resident Evil Requiem จะเล่าถึงในเส้นเวลาไหนกันแน่ มันอาจจะเป็นการย้อนอดีตจริง ๆ หรือเดินทางในโลกของความทรงจำ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่ชัดคือ ทุกองค์ประกอบตั้งแต่เครื่องมือแพทย์ สถาปัตยกรรม เสื้อผ้า ยันไปถึงสัญลักษณ์ Umbrella ทั้งหมดกำลังชี้ไปยังรากของ Resident Evil หรือจุดกำเนิดของเชื้อนั่นเอง และนี่ก็เป็นสิ่งที่เราคาดเดาและวิเคราะห์ออกมาจากมุมมองของเรานะ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นที่แตกต่างหรือว่าเห็นด้วย หรือว่ามีอะไรมา support เพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันมาได้นะ